นักวนครับดีครับกระแทกยับซ้ายครับ มาแล้วครับเดินเข้าไปโยกเดินเข้าไปครับ
ปรบมือดังๆต้อนรับ ขุนศึกดารูมะ โอ้นี่ขุนศึกแต่งตัวอะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้โหยังไงดีครับพี่เอิญ
คอสเพลย์เขาหน้าดูดัง
ปรบมือดังๆต้อนรับลาฟิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนจะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อขุนศึกครับ ทำงานเป็นช่างแอร์ครับ อยู่พระประแดง แล้วก็มาจากไฟคลับธนบุรีครับ
ไฟต์นี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ก็ไฟคลับ ใหญ่ครั้งแรกเลยครับ
ความรู้สึก
ตอนนี้ก็ใจเต้น
มีอะไรอยากจะบอกข้างๆครับ
ก็ถ้าออกมาเสมอเดี๋ยวให้หนมนะ
ดูของ Fight Club Thailand ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเราครับช่างศูนย์บริการ มาจากบางบอน
ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
บอกความรู้สึกคนข้างๆเลย
อยากปากแตกก่อนหน้าหนาวเด้
เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand
มาดูกันว่าขุนศึกนี่วิกของเขาจะเป็นปัญหากับการชกหรือเปล่าฮะ
เอาละครับถอดยูนิฟอร์มออกเรียบร้อยนะครับ ขุนศึกครับช่างซ่อมครับ ลาฟิตนั้นเป็นช่างแอร์นะครับศึกระหว่างช่างครับ ช่างมันครับเดี๋ยวดูครับเอาละครับ ลาฟิตทิ้งขวาก็เป็นรูปแบบมวยสากลครับนี่ครับกระแทกยับซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับทิ้งลาฟิตครับดูครับยับซ้าย ขุนศึกเอายังไงครับดูครับ ยังหาจังหวะกันอยู่ครับยังหาจังหวะ
ข้างหลังนี่เขาสักอะไรครับพี่เอิญพอจะเห็นสัญลักษณ์ไหมฮะ
ข้างหลังนั่นน่าจะเป็นต้องดูชัดๆกว่านี้นะครับว่าเป็นยันสำนักใดสำนักหนึ่งครับ ดูว่าจะเหนียวหรือว่าจะยังไงเดี๋ยวดูกันครับ น้ำหนักตัวทั้งคู่น่าจะพอสมควรเดี๋ยวดูน้ำหนักหมัดกันครับเอาละครับเดินหน้าครับ ขุนศึกพยายามเดินเข้าไปครับ
นี่ ขุนศึกเดินลาฟิตพยายามหนีและดักครับ
อัดเข้าไปอัดเข้าไปครับลาฟิตครับ กระแทกยับซ้ายครับยับซ้ายยับซ้ายแล้วทุบด้วยขวาครับโอ้โหดูครับ ยังครับ ยังหาจังหวะกันไม่ได้ครับยัง นั่นนะครับโดนไปแล้วครับขวาตรงครับ ขวาตรงจากลาฟิตครับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับขวามาอีกแล้วทักทายสองทีเตือนแล้วครับ ต้องทำยังไงครับขุนศึกต้องทำยังไงครับ เดินเข้าไปยังคำเป้าไม่ถูกครับยังหาที่ลงไม่ได้ครับดูครับ ครับกระแทกยับหน้ามาแล้วครับชุดนี้ครับ ยับสกัดไว้ครับและทิ้งด้วยขวาครับ กาดสูงสูงครับคู่นี้ครับขอโป้งเดียวครับปั้งเดียวครับมีสะง่องแน่ครับคู่นี้ครับ
ขุนศึกนี่ก็พยายามจะทำนะครับแต่ลาฟิตนี่เขาแยบดักไว้ครับเพื่อไม่ให้เข้ามา
มาแล้วครับ อาศัยความยาวให้เป็นประโยชน์ครับดูครับค้ำเอาไว้ค้ำแล้วทิ้งขวาครับโอ้โห
ขุนศึกนี่ยังทำเป้าไม่โดนนะ
ยังครับยังหาจังๆไม่เจอครับ ต้องเดินเร็วกว่านี้นะครับถ้าอยากจะเก่งเอาสาวเข้ามาครับ ออกนอกกรอบไปครับโอ้โห
เหลืออีก1 นาทีสุดท้ายครับผม
อีกหนึ่งนาทีครับ จะเดือดหรือไม่เดือดครับหนึ่งนาทีสุดท้ายนี้ครับ เอาละครับเวลาเหลือน้อยลงต้องเร่งครับเร่งให้โลกมันจำครับ ธรรมดาเดี๋ยวโลกลืมครับโอ้โหดูครับ เดินเดินเข้าไปโยกแล้วเดินเข้าไปครับ เอาแล้วครับมีบ้างแล้วครับมีโดนมีสายครับล็อกคอไว้ครับลาฟิต
อีก50 วิสุดท้ายแล้วถ้าจะโชว์อะไรต้องโชว์แล้วจังหวะนี้
ต้องทำแล้วครับเอาแล้วครับ จังหวะนี้ต้องแลกครับ
เข้าไปเลย
เอาแล้วครับแลกแล้วแลกหน่อยครับ
ลาฟิตยังไง
เอาแล้วครับเบียง ดูครับสาวกันเอาแล้วมีถอยมี
แหมแล้วทุบเป็นปลาดุกเลยนะเมื่อกี้
โอ้ไล่ทุบไล่
แหม
มีสั่นคลอนเหมือนกันครับโอ้โหดูครับ
ลาฟิตยัง
ถอยกรูดกรูดกรูดครับรับอะไรได้ครับ
แยบดักไว้ครับ ขุนศึกก็เดินครับ
สายหน้าดักเอาไว้เอาแล้วครับทุบแล้วครับโอ้โห
30 วิสุดท้ายครับเร่งหน่อยครับเร่งหน่อย30 วิสุดท้าย
ดูเงียบๆไปครับโอ้โหดูครับเอาละครับรัวเข้าไปรัวอีกชุดหนึ่ง ไปยังไงครับต้องเร่งหน่อยครับ สวนกลับมาเหมือนกันครับมีทอนมีโต้ครับโอ้โห เอายังไงครับ15 วิครับ
15 วิสุดท้ายครับ 15 วิสุดท้าย
เร่งแล้วครับต้องเร่งแล้วครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับ
10 วิสุดท้ายแล้วปั๊มสุดท้ายแล้วตายไป
วิครับเท่าไหร่ เอายังไงเอาใส่ไปยังไงเอาแล้วครับโดนนี่ครับแม่นี่ครับ
แม่ ขุนศึก
ยังไงครับดู
หมดเวลา
หมดเวลาครับโอ้โห
แม่ขึ้นรถช้าไปหน่อยครับน่าจะต่ออีกยกนะคู่นี้
แรงปลายเครื่องดีเซลครับ
แหมขุนศึกครับผมมี อะไรนะ ขวัญถุง 1,000 บาทครับผม
ถ้าใส่วิกอาจจะดีกว่านี้ครับโอ้ไม่มั่นใจครับ
แหมมอบให้ ขุนศึกครับค่าพ็อปครับ แหมค่าวิกค่าพ็อป
บอกความรู้สึกวันนี้หน่อยครับ
มีขวัญถุง 1,000 บาท
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยอยู่ครับครั้งนี้ครั้งแรกด้วย ขึ้นไปขับใหญ่ก็สนุกเหมือนกัน เดี๋ยวให้หนมนะ
ฝากดูแลเขาด้วยนะครับ
ก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ้มแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์จะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club